ดีค่ะ วันนี้ก็จะมีตัว item ตัวที่จีใช้อยู่เลยนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่เป็นตัวกันแดดตัว Total นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อบางเบานะคะ ผสมรองพื้นด้วยนั่นเองนะคะ ไม่มันไม่เยิ้มระหว่างวันด้วยนะคะให้ดูเนื้อมันเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ไม่มันไม่เยิ้มระหว่างวันนั่นเองนะคะ ก็คือ SPF 30 PA บวกบวกบวก3บวกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือป้องกันนะคะรังสี UVA และ UVB ด้วยนั่นเองนะคะสำหรับหลายๆ คนที่แบบ ชอบทากันแดดอยู่แล้ว บางคนแบบขาดกันแดดไม่ได้ บางคนไม่ทากันแดดเลย คนที่แบบไม่ทากันแดดจะส่งผลทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้หรือจะทำให้เกิดพวกฝ้ากระจุดด่างดำตามมาทากันแดดนั่นเองนะคะ ก็คืออยากให้แนะนำทุกคนเลยนะคะ แพ็กเกจแบบพกพาได้ง่ายมาก
ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวกันแดดตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ สามารถปกปิดรอยสิวจุดด่างดำต่างๆเลยนั่นเองนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็สามารถกันน้ำได้ด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองได้ใช้นะคะ ก็เพียงหลักร้อยเท่านั้นนะคะ ก็วันนี้ก็ขอลานะคะ สวัสดีค่ะ